สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับและก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้ในขณะนี้กับผมช่างกันจากวันนี้ จะพาพี่น้องมาดูดอกลำโพง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับสองค่ายนะครับระหว่าง KANE กับสถานฟ้านะครับสถานฟ้าที่เราเห็นนี้เป็นดอกลำโพงสายพันธุ์ไทยนะครับผลิตที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่เองนะครับสาเหตุที่นำ ยี่สิบเอ็ด นิ้วมาพูดในวันนี้เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด นิ้วในปัจจุบันเนี่ยกำลังจะเป็นเทรนที่มาแรงนะครับทั้งโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในทวีปบ้านเราข้างบ้านเราพม่ากัมพูชานะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้นะครับผมเอามานำเทียบกันเนื่องจากว่าเขามีราคาใกล้เคียงกันหลัก ห้าพัน หกพัน แค่นั้นเองนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผมเลือกเอาคู่นี้มาเพราะว่า เขามี สามารถลงความถี่ได้ถึง สามสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ สามสิบ เฮิร์ตซ์นะครับซึ่ง มันจะให้น้ำเสียงที่ครอบคลุมนะครับดอกลำโพงในครอสดิจิตอลของพวกเราในปัจจุบันนี้ จะตั้งค่าได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ขึ้นไปนะครับส่วนดอกลำโพงที่ถ้าเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วหลายๆยี่ห้อนะครับมันจะเริ่มต้นที่ สี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือ สี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ขึ้นไปนะครับ แต่เจ้าของสองตัวนี้นะครับเริ่มที่ สามสิบ เฮิร์ตซ์เดี๋ยวเราจะมาดู คุณลักษณะของแต่ละ แต่ละยี่ห้อกันนะครับตัวนี้ชนะเลิศ ยี่สิบเอ็ด นะครับชนะเลิศ ยี่สิบเอ็ด นิ้วตัวนี้นะครับ เขามี ให้รายละเอียดมาค่อนข้างเยอะนะครับขนาดไว้คอยนะครับไว้คอย หก นิ้วนะครับตัวนี้ไว้คอยใหญ่กว่านะครับ แม่เหล็ก นะครับสองร้อย แปดสิบ มิลนะครับ สองร้อยแปดสิบ มิลคูณห้าสิบ มิลนะครับความหนาเท่ากันนะครับแต่ความใหญ่ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่า นี่นะครับนี่คือไซส์นะครับยี่สิบแปดนะครับแม่เหล็กเจ็ดเซนนะครับ กว้างด้านหน้าห้าสิบห้าเซนนี่นะครับ เป็นไซส์ของ KANE ตัวนี้นะครับก็ จาก หุ่นนะครับสรีระนะครับน่าใช้นะครับ กำลังขับนะครับ peak ที่ สองพัน วัตต์ดูความถี่เขานะครับ ไว้นะครับพันนอกพันในหกนิ้วนะครับ เป็นโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับโครงหล่อเราจะเห็นตูดเขาใหญ่นะครับ น้ำหนักนะครับน้ำหนัก น้ำหนักแค่ อ่า ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ยี่สิบห้ากิโลครึ่งนะครับยี่สิบห้ากิโลครึ่งซึ่งน้อยกว่าสถานฟ้านะครับสถานฟ้าเขาเอ่อเขาจะได้ ดอกลำโพงที่มันตัวใหญ่กว่า น้ำหนักมากกว่าครึ่งกิโลนะครับ อันนี้ยี่สิบห้า กิโลครึ่งนะครับ นี่ครับ มี ให้ถ่ายเห็นสไปเดอร์กับ กรวยกระดาษนะครับซึ่ง มาตรฐานที่เขาผลิตออกมา ทราบข่าวว่าตัวนี้ น่าจะผลิตมาจากประเทศมาเลเซียนะครับ อของค่ายวรรณลักษณ์นะครับเป็นผู้นำเข้าหรือจะผลิตเองก็ต้อง ลองสอบถามทางวรรณลักษณ์เขาดูนะครับผมเองก็จะหาทำการบ้านให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับคาเนะ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงที่เขาบอกว่าสายพันธุ์ดุนะครับคนที่เคยใช้สถานฟ้ามาแล้วบอกว่า ดุ มากๆนะครับ ทนนะครับแล้วก็เสียงนี่สู้นะครับเสียงสู้นะครับ เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับอลูมิเนียมน้ำหนักยี่สิบหกนะครับตัวนี้ยี่สิบหกรู้สึกว่าเขาจะมีความลึกมากกว่านะครับ แม่เหล็กเขานี่ แม่เหล็กเล็กกว่านะครับแม่เหล็กสองร้อยห้าสิบนะครับ แม่เหล็กสองร้อยห้าสิบนะครับสูงห้าสิบมิลนะครับ อันนี้ไว้คอยห้านิ้วนะครับพูดถึงไว้คอยห้านิ้วนี่ มันเป็นไว้คอยที่ มาตรฐานของตู้ยี่สิบเอ็ดนะครับของดอกยี่สิบเอ็ดนะครับพูดผิดของดอกยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าสถานฟ้าเขามีความทนตรงไหน เขามีสไปเดอร์สองชั้น นะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับสถานฟ้า รายละเอียดเขาให้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องไปถามหาอะไรมากมายนะครับเขาให้มาเยอะมากรายละเอียดดีนะครับ ตัวนี้นะครับ อรองรับ รองรับกำลังขับนะครับ กำลังขับคงที่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับพีคที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ไว้คอยห้านิ้วนะครับความทนทานสูงนะครับโดยเฉพาะสไปเดอร์ สองชั้นของเขานะครับ ก็ พาพี่น้องมาดูนะครับดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้คอยห้านิ้วกับหกนิ้วที่มีราคาไม่แพงนะครับถ้าพูดถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยราคาเขา ส่วนมากจะเกิน แปดพัน นะครับแต่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าพัน กว่ากับ หกพัน สามารถจับต้องได้สำหรับคนที่อยากจะอัปเดตเลื่อนขั้นขึ้นไปอีกหน่อย ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม